สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาดูวิธีการ แก้ปัญหา เครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับขึ้น โค้ด F เก้า นะครับซึ่ง F เก้า นั้นก็เกี่ยวข้องกับ ในส่วนของความเร็วรอบของมอเตอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงขณะ ทำการปั่น นะครับซึ่งจริงๆมอเตอร์เครื่องนี้นะครับเคสเครื่องนี้ก็คือ อาการเขา มี มีอาการก็คือในส่วนของเวลาจะปั่นนะครับน้ำเข้าครบปั่นทำความสะอาดออกนะครับจะทำให้ เครื่องขึ้นโค้ดทันทีนะครับ ดังนั้นก็เลย วิธีการนะครับก็เลย จะมาตรวจสอบว่าอาการที่ทำให้เกิดขึ้น F เก้า นั้นนะครับก็คือ รอบของมอเตอร์ไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการนะครับการตรวจสอบก็เปิดด้านล่างนะครับก็คือเอียงเครื่องเครื่องซักผ้านี้ ลงด้านล่างนะครับ ก็มาตรวจสอบนะครับตามที่เราเห็นนะครับ ในส่วนของ ตัว มอเตอร์เห็นไหมครับ ตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้ไฟเริ่มจะหมด นะครับ สายพานเนี่ย นะครับหย่อนมากเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือลักษณะของเครื่องซักผ้าตัวนี้สายพานเขา สายพานตัวนี้น่าจะมาพร้อมกับตอนซื้อเครื่องเลยนะครับ เครื่องนี้อาการก็คือ ขึ้น F เก้า เนาะนะครับ เราก็สังเกตมาดูนะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือรอบมอเตอร์นั้น เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ดังนั้นเราก็มาเปิดด้านล่างดูนะครับก็สังเกตเห็นว่า สายพานเนี่ยหย่อนมากนะครับ สายพานหย่อนมากเมื่อสายพานหย่อนมากก็ส่งผลทำให้การหมุนของมอเตอร์รอบของมอเตอร์แล้วก็รอบของ ถังปั่นนั้น เกิดระยะฟรีที่แตกต่างกัน เราก็เลยจำเป็นจะต้องแก้ไขโดยการ นะครับ ตรึงสายพานนะครับโดยคือขยับมอเตอร์ซึ่งการออกแบบของเขานะครับเขาก็มีการ ออกแบบก็คือในส่วนของ สกรูนะครับสกรูตัวนึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับนี่คือสกรูหนึ่งตัวที่ใช้สำหรับในการ ปรับตั้งนะครับการตึงของสายพานแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าหนึ่งตัว นะครับรวมเป็นสองตัวก็สามารถที่จะปรับตั้งให้มอเตอร์นั้นสามารถขยับและเพิ่มความตึงของสายพาน นะครับก็จะส่งผลทำให้รอบมอเตอร์นั้น กลับมาอยู่ในลักษณะที่เหมาะสม นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับในการปรับตั้งครับ ครับเริ่มขั้นตอนนะครับเราก็จะคลาย สกรูด้วยประแจเบอร์สิบสาม นะครับคลายสกรูประแจเบอร์สิบสาม นะครับให้หลวมนะครับทั้งสองด้านนะครับ เราจะปรับระยะของมอเตอร์ให้ สามารถที่จะทำเพิ่มความตึงของสายพานนะครับ มีสกรูสองตัว นะครับ นะครับเรา ดันมอเตอร์ลง นะครับสายพานเขาก็จะตึงแล้ว นะครับอ่าได้ตึงแล้วนะครับนี่อ่า เมื่อตึงแล้วนะครับเราก็ทำการล็อกเลย นะครับ อ่าเคสนี้ก็จะมีด้วยกันหลายแบบนะครับตั้งแต่ ตัวเซ็นเซอร์จับรอบความเร็วนะครับตรงนี้เราจะไม่ตีไปหาเซ็นเซอร์ นะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเซ็นเซอร์มันมีปัญหารอบการหมุนช่วงแรกจะไม่เกิดขึ้นนะครับก็แปลว่าเขาเขาหมุนแล้วก็นับรอบได้นะครับ แต่ถ้าว่า นานๆไปเวลารอบสูงๆรอบมอเตอร์กับรอบถังปั่น มีความเร็วรอบที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องมาปรับสายพานก่อน นะครับอ่าตอนนี้สายพานเราตึงแล้วครับ มอเตอร์หมุนเท่าไหร่ก็หมุนเท่านั้นแหละทีนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับ ระยะฟรีจะเกิดขึ้นมากดังนั้นนี่คือวิธีการที่เราจะ แก้ปัญหา F เก้า ด้วยตนเอง นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปครับขอบคุณและ สวัสดีครับ